ตอนนี้ผม ได้เดินทางมาถึงสถานกักตัวเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ถนนเพชรบุรีครับ โรงแรมที่ผมจะกักตัว สิบสี่ วัน อ่า จริงๆ สิบห้า วัน สิบห้า คืน สิบหก วันหลังจากนี้ ก็ค่อนข้างโอเคครับ มีอาบน้ำ มีเครื่องอำนวยความสะดวก ห้องน้ำ มี body lotion มี cotton bud มี shower cap มี shower gel ทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องอาบน้ำ ครบครันนะครับ ห้องน้ำ ห้องส้วมแยกเป็นสัดส่วน ค่อนข้างโอเคครับ โดยรวมห้องน้ำนี่ผมให้เลยครับ เยี่ยมเลยครับ แล้วก็มินิบาร์ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ตู้เย็น โอเคครับ กินได้ทุกอย่าง รวมมาในแพ็กเกจแล้ว ค่อนข้างโอเคครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในห้อง การสั่งอาหารก็จะผ่านจากแอปพลิเคชัน อยู่ในแท็บเล็ตตัวนี้ของโรงแรม เตียงค่อนข้างใหญ่ วิวค่อนข้างโอเค อยู่กลางเมืองกรุงเทพมหานคร มี Lazy Chair ทีวี Smart ที วี ห้องค่อนข้าง ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ จะใช้คำว่าใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่เหมาะ โอเคครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคนะครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนขออาบน้ำ รอทานอาหารไทย อร่อยอร่อยของบ้านเราเดี๋ยวจะเข้า ห้องไปอาบน้ำ ขอบคุณนะครับที่รับชมรีวิวอีกตัวหนึ่งครับ Amazing Thailand Happy Quarantine ไม่รู้ว่าเปิดเหมือนกัน มีอะไรบ้าง Happy Quarantine Application โอ้โห ระบายสี มี ให้ระบายสี มีขาดคู่กัน สีน้ำ <laughs> สงสัยจะเก็บไปให้หลานดีกว่าครับ โอเคนะครับทุกคน เอาเพื่อนๆมาดูครับ เมนูแรกที่ผมมาถึงสถานที่กักตัว เที่ยวที่สองนะครับ ผมได้มีการกักตัวเที่ยวที่แล้ว โรงแรมที่นอนครั้งที่แล้ว ค่อนข้างไม่ประทับใจครับ ตอนนี้เลือกโรงแรมใหม่ เที่ยวนี้ผมค่อนข้างประทับใจครับ ผัดกะเพราหมู กะเพรากรอบ ข้าวสวย สไปรท์ อันนี้ผมอาจจะแตะนิดหน่อย แต่ผมอาจจะไม่กินให้มันหมด เพราะผมอยู่ช่วงระหว่างการลดน้ำหนักครับ วันแรกของการเก็บกักตัวก็จะเป็น ภาชนะจะเป็นแบบทิ้งเลย เป็นกระดาษครับ โรงแรมนี้ใช้เป็นกระดาษไม่เป็นพลาสติก ไม่มีอะไรที่เป็นพลาสติก กินแล้วทิ้งเลย ว่าผมยังไม่ได้ทำการตรวจโควิด โอเคครับ นี่คือเมนูแรกของวันแรกที่ผมกลับมาถึงแผ่นดินเกิดของผมครับ ประเทศไทย Love you ครับ Thailand โคตรรักประเทศไทยเลยเว้ย กลับมาถึง อาหารไทยมื้อแรกครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาตทานก่อน